สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสายแบตเตอรี่ทองแดงรุ่น สี่ จี เอ แปด จี เอ และ สิบ จี เอ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม ขนาดเลยนะคะ รุ่น สี่ จี เอ นะคะ จะหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ทองแดง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เส้น แปด จี เอ หนา แปด มิลลิเมตร ทองแดง สามร้อยห้าสิบ เส้น และ สิบ จี เอ หนา หก มิลลิเมตร ทองแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เส้น ทำจากทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วยยืดอายุเครื่องเสียงของลูกค้าให้ได้นานกว่าเดิม สัญญาณเดินได้ดีเต็มระบบมากๆเลยนะคะนำไปใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น power amp preamp sub box แบตเตอรี่รถยนต์ ฟิวส์รถยนต์ และสายดิน ความยาวของรุ่น สี่ จี เอ นะคะ จะยาวสุดอยู่ที่ สี่สิบ เมตร แปด จี เอ นะคะ ยาวสุดอยู่ที่ สิบห้า เมตร และ สิบ จี เอ ยาวสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร สินค้าชิ้นนี้นะคะ สามารถโค้งงอได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ สินค้าทางร้านนะคะ มีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และกดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ